ที่รักคะ ถ้าปีนี้ยอดขายบริษัทเราถึง10 ล้าน ที่รักพาเขาไปเที่ยวต่างประเทศนะ
ได้เลยจ้า แต่ว่าตัวเองอยากไปประเทศอะไรอ่ะตัวเองเลือกเลยนะ
ยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเดี๋ยวที่รักก็รู้เองแหละ ว่าแต่ที่รักอะอยากไปประเทศไหนเหรอ
ผมเหรอ ประเทศไหนก็ได้อ่ะก็แค่มีคุณก็พอ
ขอให้ปากหวานแบบนี้ตลอดไปด้วยล่ะ
แน่นอนเออคุณผมเริ่มหิวแล้วอ่ะเรากินมาม่าลองท้องกันหน่อยไหม
เขายังไม่ค่อยหิวเลยอะที่รักกินก่อนเลย
โอเคงั้นผมต้มกล่องเดียวนะ
ค่ะ
เฮ้ย เด็กที่กูให้มึงหา มึงหาได้ยังวะ ช่วงนี้กูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะเว้ย อย่าให้กูต้องพูดมากเว้ย ถ้าพรุ่งนี้ มึงยังหาไม่ได้อีกอะมึงเจอกูแน่ เฮ้ย กูหาได้แล้วเว้ย มึงไม่ต้องหาแล้ว แค่นี้แหละ คนสวย มาคนเดียวเหรอจ๊ะ ไปเที่ยวกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปกินของอร่อยอร่อย เอาไหมจ๊ะ
เฮ้ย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 ทำอะไรวะ ทำอะไร ไปนั่งที่อื่นดีกว่ากินข้าวไป
นี่แฟนมึงเหรอ โอ้โห ตังแดกข้าวยังไม่มีมึงยังจะพาสาวมากินข้าวนอกเหรอ เนาะ เอางี้ พี่ขอไลน์ เดี๋ยวพี่อ่ะพาไปกินของอร่อยข้างนอกดีไหม
ต้มกู
มึงเสือกอะไรวะ กูจะขออะไรน้องเขาไม่เอาของมึงเว้ย
ของเขาก็เหมือนของกูเพิ่มของกู
มึงบ้าเปล่าวะ มันไม่เหมือนกันเว้ย มึงไม่ใช่ผู้หญิงนะเว้ย หรือว่ามึงจะให้กูอัดถอดดำมึงวะ ฮะ
มึงพูดอะไรระวังปากมึงหน่อยนะ
ฮะ
ถือว่ากูเตือน
มึงสอนกูเหรอว่ามึงนั่งแดกมากๆมึงไปดีกว่า ถึงมึงพูดมากอีกทีอ่ะเดี๋ยวมึงได้กูแน่ ว่าไงน้องสาว ออกไปหาอะไรกินกับพี่ไหมจ๊ะ
กูให้มึงคิดอีกทีนะเว้ย
ทำไมมึงพูดมากจังเลยวะ สงสัยมึงอยากกินตีนกูใช่ปะ
กูหวังว่าเดี๋ยวกูกินอีก มึงจะยังคงปากดีอยู่อย่างนี้นะ
ทำไมมึงจะทำอะไรกูวะ มึงรู้เปล่ามึงอยู่ถิ่นใคร รู้จักเปล่าพี่ฉางอ่ะ พี่ฉางซอยสุดท้ายมึงรู้จักเปล่า ฮะ
ถิ่นใครกูไม่รู้เว้ย แต่ที่รู้ ตอนนี้กูกินอิ่มแล้ว
โปรเจกต์นี้พี่ว่าพี่จะให้เอกมันทำว่ะ มึงคิดว่าเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะพี่
แต่ที่พี่ให้มึงไปทำเป็นไงบ้างอะ
ลองพี่ลองดู
เป็นไงบ้าง ก็โอเคอยู่นะ แป๊บนึง ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่หมิงลงมาข้างล่างหน่อยพี่ มีเจ้าถิ่นมาเยือนว่ะ ใช่พี่ โอเคพี่
ผมลงไปข้างล่างก่อนครับ
ทุย มึงทำเป็นขู่กูเหรอวะ คนอย่างมึงจะมีปัญญาทำกูได้วะฮะ
เดี๋ยวกูจะทำให้มึงรู้ว่ากูมีปัญญา
มาดิน่ากลัวว่ะ
เฮ้ย เอ๊ นี่แหละวะเจ้าถิ่นที่มึงบอกว่ามาเยือน นี่ครับพี่ มารยาทก็ดีเหมือนกันนี่หว่า ฮะ มันเรื่องอะไรกันเอง
นี่ไง
อ๋อ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ มึงเห็นน้องกูกินมาม่า กับควงสาวสวยมึงคิดว่าน้องกูจนว่างั้นเหรอ
ขอโทษนะพี่ผมขอโทษพี่เมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นนะพี่ จริงๆพี่
เฮ้ย ไม่ได้ดิ กูชอบล้อเล่นกับหมา แต่กูไม่ชอบให้หมามาล้อเล่นกับกูอ่ะเข้าใจไหม
พี่ปล่อยผมไปเถอะ
เฮ้ยโห นานๆเจ้าถิ่นจะมาเยือนทีว่ะ มึงไปเตรียมมาม่าให้หน่อยดิ สงสัยหิวอ่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงมาม่านะ
ไม่เป็นไรพี่
อร่อย เร็วหน่อยโห อ่ะ ค่อยๆกินนะ
กินที่พื้น
ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ น้องกูอาจจะรีบนะแต่กูไม่รีบ
มึงจำไว้นะ ที่กูกินมาม่าไม่ได้แปลว่ากูไม่มีตังค์กินข้าวเว้ย บางคนกินมาม่า เขาก็ไม่ได้เป็นคนจนเสมอไปปะวะ บางทีเขาจะไม่มีเวลากินข้าว แล้วก็มากินมาม่ารองท้องไปก่อนเข้าใจไหม มึงค่อยๆกินนะเจ้าถิ่น กูไปกินข้าวกับแฟนกูก่อน ไปเลยละ